สวัสดีครับ ผมช่างบิ๊ก Royal Enfield ดอนเมืองนะครับ รถลูกค้าคันนี้ที่เกิดอุบัติเหตุมานะครับ คือรถมาเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะตอนที่รถเข้ามา คันนี้ก็ทำใหม่หมดนะครับ ก็ที่มาแล้วก็คือมี ชุดหน้าแฮนด์นี่เบี้ยวหมดเลย ชุด เรือนไมล์ แล้วก็พวกโคมไฟหน้านี่ มีปัญหาหมดเลย แล้วก็ท่อ บี้หมดสองข้าง แล้วก็มีเครื่องแตกประมาณ 4 จุด เครื่องแตก 4 จุด ชุดท้าย แล้วก็พวกซองแบตชุดเฟรมเนี่ยท่อนหลังนี่คือเราเจาะทำใหม่หมด จุด ที่ยากที่สุดนะครับสำหรับคันนี้ก็คือ ชุดเฟรมครับ ฝั่งทางนี้ครับ คือเปล่างตรงนี้ บี้หมดเลย ชุดเปล่างนี้บี้หมดเลย เราก็ต้องทำการดัดเป แล้วก็ เปลี่ยน เปท่อนนี้ใหม่ หมดถึงจะใส่เข้าไปได้ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ วันนี้ลูกค้าก็เข้ามารับรถแล้ว ลูกค้าก็ค่อนข้างพอใจนะครับ เพราะว่า รถค่อนข้างโอเคสมบูรณ์เลย แล้วก็ฝากด้วยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่จะเข้ามา service ยินดีนะครับ Royal Enfield ดอนเมืองครับ สวัสดีครับ